สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะมาทำน้ำพริกอ่อง สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็มีพริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ 7 เม็ด เราก็แช่พริกชี้ฟ้าในน้ำธรรมดานะคะ 30 นาทีเพื่อให้พริกนิ่มค่ะ หลังจากที่เราแช่พริกครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็ให้เอาเม็ดออกให้หมดค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำพริกชี้ฟ้านี่นะคะ ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการโขลกนะคะ และนี่ก็เป็นพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราใส่พริกชี้ฟ้าลงในครกนะคะ ตามด้วยหอมแดง 5 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็โขลกทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดค่ะ พอละเอียดดีแล้วเราก็ใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ตักน้ำพริกใส่ถ้วย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำพริกลงไปผัด ผัดน้ำพริกกับน้ำมันนะคะ ให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูสับลงไป 150 กรัม ยีหมูให้แหลกค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป 1/4 ถ้วยตวง แล้วก็ผัดหมูสับให้สุกค่ะ พอหมูสับสุกดีแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไป 1 ถ้วย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งมะเขือเทศสุกค่ะ พอสุกดีแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยค่ะ เสิร์ฟคู่กับผักสดนะคะ แคบหมูแล้วก็ไส้อั่วค่ะ แต่วันนี้ไม่มีไส้อั่วนะคะ ก็เลยใช้เป็นกุนเชียงทอดแทนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำน้ำพริกอ่องสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ